ยามแลงนี้มีสุขจัง เพียงได้ฟังแววดังจากเสียงแคนหนุ่มมาเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น คลอเสียงแคนแล่นแรนวอนคำ ชมว่าน้องงามสุดแสน ทั้งหมอแคนลำแคนช่วยหมอลำ อย่าพะวงเพราะบ่ลงคำพรำ กลัวหมอลำหลอกทำให้แล โอ ละนะโอละนะอายเอ้ยอายเพิ่งเคยมาขอนแก่นเป็นหมอแคนแต่แล่นแร แล่นแร แล่นแรแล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 ่นแรแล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 ่นแรแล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 ่นแร ก็ล้นแท้นะพี่นะแสเว้าสา
สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนไปกินข้าวต้มแห้ง ถ้าใครติดตามกันใน IG นะคะ จะรู้ว่าเมย์ชอบกินข้าวต้มแห้งมาก กินทุกอาทิตย์เลยค่ะ ที่กินทุกอาทิตย์นะคะ เป็นแม่ทำให้ค่ะ ไม่ได้ไปกินที่ร้าน เพราะว่าแถวบ้านเมย์ไม่มีคนขายข้าวต้มแห้งค่ะ ตอนนี้ฝั่งธนแถวบ้านมีขายแล้วค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาทำหมูกรอบอร่อยมาก กลายเป็นว่าข้าวต้มแห้งหมูกรอบคือ the best อะเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ต้นหอมกระเทียมเจียวแล้วก็กากหมูเจียวค่ะ ตามมาด้วยเมนูข้าวต้มปลากระพงค่ะ เผื่อบางคนอยากกินเมนูข้าวต้มซุปร้อนๆ และต่อไปกับเมนูมาม่าแห้งทะเลเผื่อบางคนไม่อยากกินข้าวค่ะ ของเขาสดมากทั้งปลาหมึก กุ้งแล้วก็ปลากระพงค่ะ ตามด้วยข้าวแห้งรวมหมูตบท้ายด้วยเกาเหลาหมูเด้งค่ะ เวลาทานข้าวต้มแห้งที่นี่นะคะ เขาจะมีซอสสูตรพิเศษทางร้านมาให้ค่ะ แล้วก็ปรุงนิดๆหน่อยๆใส่ไข่คลุกๆๆคือฟินมาก ซูมให้ดูไข่เยิ้มๆแล้วก็หมูกรอบปลากระพงจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ ส่วนหมูกรอบก็ราดซีอิ๊วหวานร้านชื่อข้าวต้มแห้งกุโร่อยู่กับตองริมทางเลยค่ะ
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส กามเทบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกะเดี
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ย
ท่องสงกรานต์มากับเพลงอีสานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ผู้ใดโสดเฝ้าหาครูระสุรา
อยากจะถามสเปคของพี่ ว่าแบบนี้แบบนี้เล ชอบไหม ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมถ้าพี่ชอบสาวใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวข้าเราอย่า
ลมหนาวมาเยือนไปเดือนตุลาเฮ็ดให้หัวใจสั่นไหวคิดฮอดความรักไป
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้า สวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพาไปกินร้านสุกี้เก่าแก่ที่เปิดมากว่า 36 ปี เมื่อก่อนร้านนี้อยู่ที่สยามสแควร์ค่ะ แต่ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่แถวสะพานพระราม 8 แล้ว อันนี้เป็นบะหมี่เนื้อเปื่อยค่ะ เพิ่งเคยกินเฮ้ยอร่อยมาก เนื้อแบบนุ่มละลายในปาก ส่วนอันนี้เมนูโปรดเลยค่ะ ข้าวอบซี่โครงหมูอร่อยมาก ร้านนี้พวกเครื่องในอร่อยค่ะ แล้วก็พวกปลาบด หมูบด ปลาสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก ล่าสุดเมย์ลงรีวิวลงไปใน Facebook ค่ะ มีคนทักมาบอกว่าร้านนี้เปิดมาแล้วกว่า 44 ปี อ้าวเมนูร้านแกงเหรอ น้ำจิ้มร้านนี้ก็ไม่เหมือนที่ไหนนะคะ ส่วนโจ๊กนี้ก็อันนี้เมย์ว่าเฉยๆอะและสิ่งที่ห้ามพลาดเลยคือถั่วแดงเย็นนะคะ มันเป็นน้ำแดงที่ใส่ถั่วแดงอร่อยมาก ทุกคนห้ามพลาดนะ
มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บ่ผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้ของเฮาจังน้อยอยู่บ่บางส่งแล้วฝันเรือดำน้ำเทียบกับปลาคอยดูก่อนซอกปันเขตอีโมสุกโต น่าคือขุนสร้างแต่เหตุสันดานคือจังขุนแผนผู้สาวเจะบ่มีหมองสิแลนตั้งแต่ก้าวออกไปจากใจน้อง จบจากนี้ก็ขอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพาไปกินร้านเบอร์เกอร์ที่เพิ่งเปิดไม่นานแต่ฮิตสุดๆในพศนี้ เกิดจากที่วันก่อนเมย์ขับรถผ่านสามย่านค่ะ แล้วร้านเนี้ยสะดุดตามากแล้วเมย์จำได้ว่าเฮ้ยมันเป็นร้านที่เมย์อยากกินอยู่พอดีก็เลยแวะเข้าเลยค่ะ มาถึงที่ร้านบอกว่าตอนนี้ยังนั่งทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าสามารถสั่งกลับบ้านได้ก็เลยจัดไปเลยค่ะ อันนี้เมย์สั่งเบอร์เกอร์ไป 4 ชิ้นไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สั่งพาสต้าไปอีกหนึ่งค่ะ แตงกวาดองของที่ร้านอร่อยมากเขาดองเองห้ามพลาดเลยนะคะ เมื่อก่อนเมย์กินไม่เป็นค่ะ แล้วพอเห็นฝรั่งอะทำคลิปกิน ASMR แล้วก็เลยลองกินตามเอ้ยอร่อยจริงมันทำให้เบอร์เกอร์มันเข้ากันไปหมดเลยค่ะ ส่วนอันนี้พาสต้าซอสเพสโต้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็คือของที่เมย์สั่งไปวันนี้ มันจะมาเป็นกล่องเป็น ชุดๆสวยงามพร้อมกับเฟรนช์ฟรายหรือว่าหอมทอดค่ะ ตัวนี้ชื่อ Aromatic เป็นซอสครีมสมุนไพรค่ะ อันนี้คือ Burger Bomb จะมี pepper sauce แล้วก็ไข่ดาวค่ะ
ส่วนนี่มาริโอเป็นเมนูล่าสุดค่ะ
ข้างในเป็นเห็ดพอร์โตเบลโลสอดไส้ชีสทอดเยิ้มๆเลย
สุดท้ายเก็บเมนูคลาสสิกเนื้อฉ่ำมาก
ร้านชื่อ Buns and More ค่ะ